ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อ ไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกโรม โหมกายใจ ขอฝ่าฟัน ของไทย ด้วยใจทนง จะแน่วแน่ แก้ไข ในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตาย หมายให้ เกียรติดำรง จะปิดทอง หลังองค์พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เรรวน ภาวะผวังคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวา ถ้าสิ้นไป
นะครับ ไอ้ภัยคุกคามเหล่านี้ก็ไม่ลด นอกจากไม่ลดแล้วยิ่งเพิ่ม มันก็ถือว่ามันไม่เกิดประสิทธิภาพในการทำงานนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากว่าทุกพื้นที่ที่เราเข้าไปนั้นเราต้องไปแก้ปัญหา ให้ร้ายกลายเป็นดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากพวกเราทุกคนขอให้มีพวกเรานั้น ในส่วนข้างบนผู้บัญชานั้นก็จะเป็นผู้ที่ดูแลปัญหาข้อข้อต่างๆนั้นก็ขอให้นำเสนอขึ้นมาเราจะได้ช่วยได้ช่วยแก้ไขแต่ละระดับนะครับสุดท้ายนี้ ก็ขอให้ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่พวกเราเคารพนับถือ ไม่ว่าจะเป็น องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จงได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้พวกเราทุกคนนั้น มีความ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ ได้ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่
นะงานแรกกยตเนี่ยคือรักษาความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนนะครับมีงานหลักๆนะเริ่มจากการสกัดปราบปรามยาเสพติดนะครับการสกัดแรงงานต่างด้าวและผู้หลบหนีเข้าเมืองเข้ามาเยอะมากนะครับในพื้นที่ของเราจันทราเป็นพื้นที่เกษตร นะแรงงานเข้ามาเยอะ นะผมก็เคยเจ้าสวนผมรู้เลย นะครับสวนญาติผมเนี่ยที่โป่งน้ำร้อนเนี่ย ไม่มีแรงงานเนี่ยมีคนไทย นะครับที่แหลมงอบแล้วก็ที่จันทร์ นะครับ นอกจากนั้นนะครับ ก็จะมี
เพราะเราไม่เหมือนกำลังพลตามแผนป้องกันประเทศ มาก็เบิกหม้อรามทำไห รถสิ่งอุปกรณ์ต่างๆเบิกมาจากทางหน่วยหรือ หน่วยในสนามเนี่ยเขาทำไว้เรื่อยๆแต่ชุดของกรมนนั้น กินอิ่มรีบมานั่งเนี่ย หัวหน้าชุดต้องรับภาระหมด
วา พุทธังภควตังอภิวาเทมิ
ก่อนที่ เราจะ รับความรู้ ความเข้าใจ ตั้งจิตให้แน่วแน่ ทำจิตให้นิ่ง ไปป้องกันและแก้ไขปัญหาของหมู่บ้าน ชุมชนเท่านั้น ออกจากที่ประชุมไปได้
เอา บทเรียนที่ได้กระทำในชุมชน แต่เมื่อคืนได้บอกไว้แล้วนะครับชาวบ้านถูกกระทำมาทุกปี นั้นพวกเราก็ต้อง ปรับใช้ ก็คือกาลเทศะ
ครับก็ถือว่าบางทีเราเข้าไปในชุมชนเนี่ยมีหลากหลายกลุ่มอายุนะครับส่วนมากก็จะมีหลากหลายแน่นอนครับในหมู่บ้านเพราะฉะนั้นเราก็พยายามถ้าเป็นในกลุ่มของเยาวชนเนี่ยเราจะ ใช้มาตรฐานที่ค่อนข้างที่จะง่าย ครับก็คืออาจจะมีการมีในเรื่องของความจำเข้ามาเยอะถ้าเป็น
อย่างน้อยที่สุดภาวะการนำไม่จำเป็นจะต้องมีหัวหน้าชุด นั่นคือการขับเคลื่อนในเวทีไปเรื่อยๆหรือจะมีชาวบ้านสักคนมาอยู่ แล้วพูดให้ฟังถึงวิธีคิดวิธีทำ วิธีจัดการในชุมชนให้เขาอยู่ได้ เรา จะต้อง ตาม และนำ ให้ผู้พูดเขารู้สึกว่า เขาเป็นผู้มีเกียรติ ให้เขารู้สึกว่าโลก หรือพระเจ้า สร้างให้เขามาอยู่ในชุมชนนี้เพื่อ ที่จะพัฒนาชุมชนนี้ การไว้ เราต้องถือเป็นศาสตร์ที่ต้อง ทำให้แตก แต่ถือว่าอย่างไรก็คือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้คนรุ่นเก่าถ่ายทอดสู่คนรุ่นใหม่
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน คน
ดู